สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทัศน์อีกแล้วนะคะ กับหน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ บ้านเรือนเคียงกันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ย่อยนะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขคือ การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ครูทัศน์มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาสอนให้เด็กๆได้ฝึกพูดกันนะคะ คำแรกนะคะ tree ต้นไม้ tree ต้นไม้ ต่อไปนะคะเด็กๆ red สีแดง red สีแดง ต่อไปนะคะเด็กๆ pink สีชมพู pink สีชมพู เด็กๆสามารถฝึกพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้นะคะ
ก่อนจะจากกันไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมสามโค้ดลับสำคัญของเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มท่องไปพร้อมๆกันเลย อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เด็กๆอย่าลืมจำสามโค้ดลับนี้ให้ขึ้นใจนะคะ แล้วเราจะห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะสำหรับวันนี้ครูแตงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจ NamPhen Office นะคะ